สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์
ครับนี่ก็สัปดาห์ที่สี่แล้วนะ
อ่าส่งท้ายแล้วครับ
หมายความว่า เราจะหมดกับปีเก่าแล้วนะ
อืม
คุณเคยสำรวจตัวเองบ้างไหม
สำรวจใช่ไหมครับ
ว่าจากปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
คุณทำอะไรบ้าง
โอ้โหผม สโลแกนผมเลยอาจารย์ สี่ปีเอ้ยปีนี้ที่ผ่านมานะครับ มีอยู่แค่สี่อย่างเท่านั้น
อะไร
กินขี้ปี้นอน <laughs> ฮะ
สำเร็จไหม สำเร็จไหม
สำเร็จดีครับอาจารย์แหมครับ
เหรอ เออเหรอ
ครับผม
ยังมีแรงอยู่นะ
โอ้โหเหลือๆอาจารย์
เหรอ
ครับ
happy นะ happy นะ
happy เออก็เนี่ยปี้ก็มาจาก
อ๋อ
happy ไงครับอ๋อครับ
รู้เขารู้คุณจะพูดอะไรผมรู้หมดแล้วแหละ
แล้วครับโอ้แล้วอาจารย์นะครับ
โอ้ยงานปีนี้ผมสำเร็จไปตั้งห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้เยี่ยมครับ
โครงการต่างๆผมรุดหน้าหมดเลยโครงการหมู่บ้านบ้านนะบ้าน
ครับ ครับผม
บ้านวันนะเคหะเกษตร ชีวาสม ขึ้นเรียบร้อยแล้วกำลังขึ้นแล้วนะ
อืมครับ
ปีใหม่นี้ก็จะได้ไปฉลองกันได้แล้วนะแต่แล้วก็วิหารผมกำลังจะขึ้นตำหนักผมก็ยังกำลังทำอยู่นะ
โอ้ ครับ ครับ
ทุกอย่างลืมลืมหมดเลยเพราะต้องรีบหนีนะ
ครับ
เพราะจีนมันกำลังจะเข้ามาปีหน้าเนี่ย
อ๋อเหรอครับ
คุณรู้หรือเปล่าปีหน้าเนี่ย ธุรกิจอะไรบ้าง
ที่จะ
ที่จะมีปัญหา
เออมีอะไรครับ
อ่าคุณจะเอาวันนี้แล้วไปฟังปีหน้า
โอ้
อ่า
ไอ้นี้ต้องฟังปีหน้าดีกว่า
อ่าฟังปีหน้าเลยเออ
เออฟังฟังอีกเทปหนึ่งอีกเทปหนึ่ง
ปีนี้ ของผมไปเยอะแล้วครับนะ
ครับ
แล้วก็สิ่งที่ผมทำนี่ก็รู้สึกว่า ผมไม่กลัวจีนเลย
อ๋อเหรอครับ
เพราะว่าถ้าจีนจะมาทำแซกีกับผมนะฮะแข่งผมสู้ผมไม่ได้
อืม
เพราะผมมีทั้งไทย จีนอินเดีย
อืมครับ
ของจีนเขาไม่มีไงเขายังอยู่ในสุสานเลย <laughs> นะ
<laughs> ครับ
ก็เลยไม่รู้เนี่ย มันจะเป็นมิติใหม่นะครับผมจะบอกให้ฟัง
อืม
คุณเคยเห็นอะไรเยอะแยะนะจะไม่มีใคร
ครับ
ปีหน้าเนี่ยผมจะดังใหญ่
โอ้แล้วครับโอ้ดาวพฤหัสย้ายด้วยนี่อาจารย์
เออ อะ
ดาวพฤหัสย้ายได้ข่าว
อ่า <laughs> รู้รู้รู้
<laughs> น่าจะดังนะครับ
ดังผมดังตอนนี้มันก็ดังสมัยผมดังตอนหนุ่มนะ
ครับตอนที่
ตอนเล่นมนต์รักลูกทุ่งเออ
ลุงทุ่งโอ้ย
ปีสองห้าหนึ่งสามอะนะ
ครับและไอ้พฤหัสย้ายมันจะมีผลกับประชาชนทั่วไปไหมครับพวก
โอ้โหทั่วโลกก็ทั้งประเทศไทยด้วย
ธรรมา อ๋อ
เพราะพฤหัสเนี่ยมันดาวประจำประเทศไทย
ครับ
ใช่ไหม
อ๋อ
แล้วก็ ดาวประจำอเมริกาด้วย
โอ้มันก็ไทยกับอเมริกามันก็น่าจะเหมือนกันใช่ไหมครับ
อ่า เหมือนกันโอ้ยเขาเขาอินทรีใช่ไหมเจ้าเจ้าเวหาใช่ไหม
อ๋อ ใช่ครับ ของเรา
พญาครุฑ
อ๋อ
ของเราเหนือกว่าเหนือกว่าอินทรีเพราะครุฑหายตัวได้
โอ้เหนือกว่าด้วย โอ้ย
กลายเป็นมานพน้อยไปคุยกับมังกร
<laughs>
เฮ้ยสนุกสนุกนะ
ครับ
ก็ก็โอเคนะปีหน้าก็ต้องเตรียมรับให้ดีนะ
ครับ
จะพูดกันวัน วัน
วันเทปต่อไปเนี่ยครับมกราเลยอ่า
เทปต่อไป เทปนี้เราคุยเรื่องตอนนี้ก่อนนะ
สิ้นปีแล้วอ่า
สิ้นปีแล้ว
ครับ
ก็ โอ้โหล่มล่มก็เยอะนะ
ครับ
เจ๊งเยอะนะ
เจ๊งเยอะครับตอนนี้โอ้โห
ธุรกิจต้องระวังนะปีหน้านี่นะ
ครับ
จีนจะเข้ามาถล่มแทน
อืม
แทนฝรั่ง
ครับ
ฉะนั้นพวกธุรกิจอะไรต่างๆที่ โอ้มันแล้วเขาเขาเขาไม่ ทีนี้เขามาเอาระดับกลางลงล่างนะ
แล้วครับ
เออเขาไม่เอาใหญ่ๆแล้วใช่ไหม
โอ้ ครับ
แล้วก็จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวพวกนี้มาคุยกัน
โอเคครับ
นะไหมวันนี้คุยกันเรื่องนี้ก่อน
ได้ได้ ครับผม
เรื่องว่า เรามีอะไรบ้างเออปีหน้าเนี่ยอ่า
อ่า ครับ
มีไหม
ปีหน้า
โอ้ปีหน้าผมจะจัดไอ้นี่นะ จัดเออเขาเรียกอะไรนะนิทรรศการ
อืม
นิทรรศการว่าจากจากเนี้ยประเทศไทยนี่นะ
ครับ
หกแปด หกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง หกแปด หกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง ห้าปีเนี่ย
อืม
เราจะรับสถานการณ์โลกยังไง
ครับ
เพราะโรคมันไร้พรมแดนและมันแบ่งเขตกันแล้ว
อืม
สองประเทศแล้วนะฮะสองฝ่ายสองฝ่าย
ครับ ครับ
ระหว่างอเมริกากับจีนกับรัสเซียนะ
ครับ
เรียกว่ายุโรปตอนออกกับตะวันตกอ่ะ
อืม
แล้วยูเครนจบแล้วเนี่ยยูเครน
นะครับโอ้เรียบร้อยแล้ว
จบแล้ว จบแล้ว ที่จบเพราะอะไรวะ มันไปเอาไอ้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 จรวดพิสัยไกลของไอ้อเมริกาที่ให้มา
ครับ
ยิงเข้าไปในรัสเซีย
โอ้
รัสเซียโกรธมาก
แล้วครับ
เออ เอาระดับสามร้อยกิโลเมตรอ่ะ
อืม
มันเลยเอาเอาจรวดรุ่นใหม่นะ จรวดหัวจรวดรุ่นใหม่นะ
ครับ
อ่าอะไรนะอารุอารุอะไรนี้มันเรียกยากนะ
แล้วครับ
โดนเข้าไปลูกเดียวเลยครับ
หมดเลย
นาโต้ ยุโรปสะเทือนเลยนะ
โอ้ครับ
มันเป็นระเบิดที่เรียกว่ามันเหนือกว่า
อืม
มันเหนือกว่าครับแรงเร็ว
โอ้
แล้วอะไรสำคัญไหม เอาเครื่องจับไอ้เครื่องอะไรที่ออกอากาศไอ้ไอ้ก็เนี่ยสัญญาณจับไป
ครับ
ไม่ได้
โอ้
มันเร็วกว่าเสียง
โอ้มันพัฒนาไปเยอะนะอาจารย์ครับ
โอ้โห แล้วผมบอกดูนะ ประเทศที่จะโดนนะ
ครับ
เยอรมัน
เยอรมันด้วยโอ้โห
มันแค้นมากเยอรมันไปเอาจรวดไปตั้งพิสัยไกลยิงไปในรัสเซียไง
อ๋อ
มันถล่มแน่
โอ้โห
ไอ้ปูตินไม่ธรรมดา
เออ
โหดนี่มันโหด
ครับ
มันเป็น เค จี บี มาก่อน
โอ้แล้วครับ
ฆ่าคนมาเยอะ
โอ้โห
มันโหดมากอย่างคุณอย่างเงี้ยโอ้โหเจอแล้วมันเสร็จแล้วมันคิด
โอ้โห
ไปดีกว่า
โอ้ ไปดีกว่าครับไปดีครับ